ครับ สวัสดีครับ ป่าช้าพาเพลินครับ ครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาอำเภอธาตุเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ลอกคลองสาธารณะครับ ก็มีหัวหน้าเพิ่นครับ หัวหน้าเทศบาลเพิ่นที่ดูแล พาลูกน้องเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะครับ ครับผม เพิ่นพัฒนาคลองครับ ทำความสะอาดอำเภอธาตุพนมครับ เป็นที่อำเภอท่องเที่ยว รู้กันทั่วประเทศทั่วโลกเนาะครับ อำเภอธาตุพนมของเฮานี่ก็หัวหน้าใหญ่เพิ่นครับ หัวหน้าเทศบาลเพิ่น เพิ่นก็ได้นั่งเล่นนำเนี่ยครับ เพิ่นก็พาลูกน้องพัฒนาตามคลองสาธารณประโยชน์ของอำเภอธาตุของเฮาเนาะครับ ที่มันมีแต่หญ้า โอ้ ปลาตัวเนี่ย นี่ครับ เพิ่นจกขึ้นมาก็ได้ปลามาครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่สงวนครับ เลี้ยงปลาชุมชนเพิ่น อำเภอธาตุพนมนะครับ ตอนนี้ก็ ครับ มีแมคโครครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ถ่ารถดัมมาเอาขยะ ผักปอดนะครับ เพิ่นก็รอ